ขายเครื่องตัดสติกเกอร์ Kuko Teneth มอเตอร์ระบบ เอ ซี มาตรฐานนำเข้าจากอเมริกา รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูง สัญญาณรบกวนต่ำ ทันสมัยที่สุด สามารถใช้กับ Windows เอ็กซ์ พี Windows Vista Windows เจ็ด Windows แปด และ Windows แปดจุดหนึ่ง ทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆ เครื่องใช้งานได้ดี ตัดงานละเอียดได้แม่นยำความเร็วสูง ด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส สีสันรูปทรงสวยหรู คล้ายกับเครื่องมิมากิ ใช้ได้ทั้ง พี ซี และโน้ตบุ๊ก สามารถตัดผ่านโปรแกรม Illustrator CorelDRAW AutoCAD หรือโปรแกรม ArtCut สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์ปรินเตอร์ พร้อมสาย ยู เอส บี รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊ก ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัดอีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไป แถมฟรีขาตั้งเหล็กพร้อมหัวจับใบมีดรุ่นใหม่เป็นแม่เหล็ก และไม่ต้องไปตั้งค่าใบมีดให้ยุ่งยากอีกต่อไป และแถมใบมีดตัดสติกเกอร์ให้อีกสามใบ แถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้น ใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุด หน้ากว้างเมตรสามสิบ ราคาเพียง สองหมื่นแปดพัน บาท สนใจโทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง หรือ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ด่วนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเปิดร้านตัดสติกเกอร์ แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็น ทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรม CorelDRAW Illustrator แถมให้ลูกค้า สามารถเรียนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปเรียนเพิ่มเติม ประหยัดค่าใช้จ่าย และทางเราแถมลายสติกเกอร์ให้อีก สองหมื่น กว่าลาย เพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันที ประหยัดเวลา และที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกๆท่าน งานของท่านติดปัญหาเมื่อไหร่ ทางเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกรมควบคุมคอมระยะไกลให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทันที สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ด่วน
ขายเครื่องตัดสติกเกอร์ เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถยนต์ เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถ สติกเกอร์ติดหน้าร้าน โลโก้ รูปภาพ ป้ายโฆษณา ป้ายต่างๆ ตู้ไฟ กล่องไฟ แกะลายกระจก เขียนผ้า กรอบรูป งานพล็อต ป้ายทะเบียนเล็ก เป็นต้น เครื่องตัดสติกเกอร์ เครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีน การอ่านไฟล์ การอ่านไฟล์งานรวดเร็ว สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บิต ซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป เก้าพันหกร้อย บิต การสั่งตัดงานด้วยโปรแกรม CorelDRAW Plugin และ ArtCut ใบมีดมาตรฐาน มิมากิ หน้าจอทัชสกรีน และสามารถใช้งานและสามารถใช้ เอส ดี card ได้ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย Serial Port และ ยู เอส บี มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วน ใช้งานง่าย เสียงเบา ตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะ หรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยเครื่องไม่หยุดอ่าน แรงกด ศูนย์ถึงหนึ่งพัน กรัม ความเร็วในการตัดงาน ห้าร้อย มิล และไม่จำกัดความยาวในการตัด ขนาดเมตรสามสิบ พิเศษ สองหมื่นหกพัน บาท เครื่องตัดสติกเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐาน มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วน ชุดใบมีดตัด หัวเขียน สายต่อพ่วง serial และ ยู เอส บี สายไฟ แผ่น driver และคู่มือ ตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้ พิเศษ ขายลดราคา เครื่อง หกสิบสาม เซน ราคา สองหมื่น บาท จากปกติ สองพันสามร้อย บาท สนใจ โทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ด่วนเครื่องตัดสติกเกอร์ Teneth Teneth มอเตอร์ระบบ เอ ซี มาตรฐานนำเข้าจากอเมริกา รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูง สัญญาณรบกวนต่ำ สัญญาณรบกวนต่ำ ทันสมัยที่สุด ใช้กับ Windows เอ็กซ์ พี Windows Vista Windows เซเว่น และ Windows แปด ทำงานเงียบกว่า สำหรับเครื่องราคาเบาๆ เครื่องใช้งานได้ดี ตัดงานละเอียดได้แม่นยำด้วยความเร็วสูง คุณภาพบอร์ด ยู เอส บี เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส สีสัน รูปทรง สวยหรู ดูดี คล้ายกับเครื่องมิมากิใช้ได้ทั้ง พี ซี และโน้ตบุ๊ก ตัดผ่านโปรแกรม CorelDRAW ได้ทุกเวอร์ชั่น หรือโปรแกรม ArtCut สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์ปรินเตอร์ พร้อมสาย ยู เอส บี รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊ก ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรม ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรม CorelDRAW ได้ทันที โดยที่ไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัด อีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไป แถมฟรีขาตั้งเหล็ก พร้อมใบมีดตัดสามใบ แถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้น ใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ ด่วน ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโปรโมชั่น ถูกที่สุด ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุด หน้ากว้างเมตรสามสิบ ราคาเพียง สองหมื่นหกพัน บาท หน้ากว้างเมตรหกสิบ ราคาเพียง สี่หมื่นสามพัน บาท สนใจโทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ด่วนหน้ากว้างเมตรหกสิบ ราคาเพียง สามหมื่น บาท หากจะพูดถึง หากจะพูดถึงเครื่องตัดสติกเกอร์ บางคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร ผมจึงขออธิบายสั้นๆดังนี้ครับ เครื่องตัดสติกเกอร์ บางคนเรียกเครื่องตัดสติกเกอร์ หรือ Cutting Machine แล้วแต่จะเรียกกัน เครื่องตัดสติกเกอร์มันก็เหมือนกับเครื่องปรินเตอร์ล่ะครับ ต่างกันตรงที่ปรินเตอร์ใส่กระดาษเข้าไปแล้วพิมพ์ออกมาเป็นรูปภาพ เป็นตัวหนังสือเครื่องตัดสติกเกอร์ ใส่สติกเกอร์เข้าไปแล้ว ตัดออกมาเป็นรูปภาพและสีที่เกิดขึ้นก็คือสีของสติกเกอร์นั่นเอง สุดท้ายจึงบอกเลย สุดท้ายจึงบอกได้เลยว่าเครื่องตัดสติกเกอร์เครื่องนี้เป็นคำตอบสุดท้ายของคุณในการเลือกเครื่องตัดสติกเกอร์คุณภาพสูงในระดับราคาที่คุณจ่ายได้ ซื้อครั้งเดียวใช้ไป สิบ ปี คุ้มจริงๆ ขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถ สติกเกอร์ติดหน้าร้าน โลโก้ รูปภาพ ป้ายโฆษณา ป้ายต่างๆ ตู้ไฟ กล่องไฟ แกะลายกระจก เขียนผ้า กรอบรูป งานพล็อต ป้ายทะเบียนเล็ก เป็นต้น เครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีน การอ่านไฟล์งานรวดเร็ว สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บิต ซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆ โดยทั่วไป เก้าพันหกร้อย บิต การสั่งตัดงานด้วยโปรแกรม CorelDRAW Plugin และ ArtCut ใบมีดมาตรฐาน มิมากิ หน้าจอทัชสกรีน และสามารถใช้ เอส ดี card ได้ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย Serial Port และ ยู เอส บี มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วน ใช้งานง่าย เสียงเบา ตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะ หรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยเครื่องไม่หยุดอ่าน แรงกด ศูนย์ถึง หนึ่งพัน กรัม ความเร็วในการตัดงาน ห้าร้อย มิล และไม่จำกัดความยาวในการตัดขนาดเมตรสามสิบ พิเศษ สองหมื่นหกพัน บาท เครื่องตัดสติกเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐาน มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วน ชุดใบมีดตัด หัวเขียน สายต่อพ่วง serial และ ยู เอส บี สายไฟ แผ่น driver และคู่มือ ตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้ สนใจโทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ด่วนขายเครื่องตัดสติกเกอร์ เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถ สติกเกอร์ติดหน้าร้าน โลโก้ รูปภาพ ป้ายโฆษณา ป้ายต่างๆ ตู้ไฟ กล่องไฟ แกะลายกระจก เขียนผ้า กรอบรูป งานพล็อต ป้ายทะเบียนเล็ก เป็นต้น เครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีน การอ่านไฟล์งานรวดเร็ว สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บิต ซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆ โดยทั่วไป เก้าพันหกร้อย บิต การสั่งตัดงานด้วยโปรแกรม CorelDRAW Plugin และ ArtCut ใบมีดมาตรฐาน มิมากิ หน้าจอทัชสกรีน และสามารถใช้ เอส ดี card ได้ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย Serial Port และ ยู เอส บี มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วน ใช้งานง่าย เสียงเบา ตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะ หรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยเครื่องไม่หยุดอ่าน แรงกด ศูนย์ถึง หนึ่งพัน กรัม ความเร็วในการตัดงาน ห้าร้อย มิล และไม่จำกัดความยาวในการตัดขนาดเมตรสามสิบ พิเศษ สองหมื่นแปดพัน บาท เครื่องตัดสติกเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐาน มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วน ชุดใบมีดตัด หัวเขียน สายต่อพ่วง serial และ ยู เอส บี สายไฟ แผ่น driver และคู่มือ ตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้ สนใจโทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ด่วน
ขายเครื่องตัดสติกเกอร์ คูโก้ Teneth มอเตอร์ระบบ เอ ซี มาตรฐานนำเข้าจากอเมริกา รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูง สัญญาณรบกวนต่ำ ทันสมัยที่สุด สามารถใช้กับ Windows เอ็กซ์ พี Windows Vista Windows เจ็ด Windows แปด และ Windows แปดจุดหนึ่ง ทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆ เครื่องใช้งานได้ดี ตัดงานรายละเอียดได้แม่นยำความเร็วสูง ด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส สีสันรูปทรงสวยหรู คล้ายกับเครื่องมิมากิ ใช้ได้ทั้ง พี ซี และโน้ตบุ๊ก สามารถตัดผ่านโปรแกรม Illustrator CorelDRAW AutoCAD หรือโปรแกรม ArtCut สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์ปรินเตอร์ พร้อมสาย ยู เอส บี รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊ก ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัดอีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไป แถมฟรีขาตั้งเหล็กพร้อมหัวจับใบมีดรุ่นใหม่เป็นแม่เหล็ก และไม่ต้องไปตั้งค่าใบมีดให้ยุ่งยากอีกต่อไป และแถมใบมีดตัดสติกเกอร์ให้อีกสามใบ แถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้น ใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุด หน้ากว้างเมตรสามสิบ ราคาเพียง สองหมื่นแปดพัน บาท สนใจโทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง หรือ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ด่วนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเปิดร้านตัดสติกเกอร์ แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็น ทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรม CorelDRAW Illustrator แถมให้ลูกค้า สามารถเรียนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปเรียนเพิ่มเติม ประหยัดค่าใช้จ่าย และทางเราแถมลายสติกเกอร์ให้อีก สองหมื่น กว่าลาย เพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันที ประหยัดเวลา และที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกๆท่าน งานของท่านติดปัญหาเมื่อไหร่ ทางเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกรมควบคุมคอมระยะไกลให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทันที สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ด่วน
ขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถยนต์ เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถ สติกเกอร์ติดหน้าร้าน โลโก้ รูปภาพ ป้ายโฆษณา ป้ายต่างๆ ตู้ไฟ กล่องไฟ แกะลายกระจก เขียนผ้า กรอบรูป งานพล็อต ป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้น เครื่องตัดสติกเกอร์ เครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีน การอ่านไฟล์ การอ่านไฟล์งานรวดเร็ว สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บิต ซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป เก้าพันหกร้อย บิต การสั่งตัดงานด้วยโปรแกรม CorelDRAW Plugin และ ArtCut ใบมีดมาตรฐาน มิมากิ หน้าจอทัชสกรีน และสามารถใช้งานและสามารถใช้ เอส ดี card ได้ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย Serial Port และ ยู เอส บี มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วน ใช้งานง่าย เสียงเบา ตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะ หรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยเครื่องไม่หยุดอ่าน แรงกด ศูนย์ถึงหนึ่งพัน กรัม ความเร็วในการตัดงาน ห้าร้อย มิล และไม่จำกัดความยาวในการตัด ขนาดเมตรสามสิบ พิเศษ สองหมื่นหกพัน บาท เครื่องตัดสติกเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐาน มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วน ชุดใบมีดตัด หัวเขียน สายต่อพ่วง serial และ ยู เอส